สวัสดีครับ day ที่เจ็ดนะครับผมกลับไป loop เดิม loop แรกที่เราทำกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมนะครับจะเริ่ม เร็วๆนี้แหละครับ ขอนั่งเช็คแป๊บหนึ่งว่าต้องทำอะไรเพิ่มไหม <laughs> คือเพราะว่าเพิ่ง ผมตื่นมาสักพักก็ ต้องทำลงไปช่วยแม่ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามแบบ กิจวัตรของผม ฮะโอเค ก็เดี๋ยวกิจวัตรของเราไปดูหุ่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น day ที่เจ็ดแล้ว โอ้โห เร็วเนาะแป๊บเดียวเอง เจ็ดวันละ ในเจ็ดวันนี้ก็รู้สึกจะพักไป สองวันมะ อืม สามวันดิ ลูปหนึ่ง สาม ตอนนี้จะกำลังจะเข้าลูปที่สาม นะ พักสองวัน ใช่ โอเคครับ ก็ หน้าตาจะ ทะมึนทะมึนมึนมึนงงๆหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นไม่ได้ล้างหน้าล้างตาอะไรเลย เดี๋ยวออกกำลังกายก่อนแล้วค่อยแบบ ผมทำอะไรเสร็จผมก็ ค่อยไปกินข้าวครับ เติมพลังงานใส่เข้าไป โอเค เดี๋ยวดูหุ่นกันครับ อันนี้ ภาพรวมผมว่า เหมือนผมจะน้ำหนักตัวขึ้นนะครับ หลังจากหยุดไปผมก็ สัดเรียบนะครับผม บาง แสงน่าจะ อืมเหมือนมุมกล้องจะสูงไปเนาะ คงยังล้ำหน้าอยู่นิดนึง เนี่ยไขมัน เยอะมากตรงช่วงหน้าท้องอะไรเงี้ย ช่วงอื่นน่าจะหายหมดละ โอเค เดี๋ยวไปดูหลังนะ ผมจะได้ดูด้วยว่าหลังผมตรงไหม เพราะว่าครั้งที่แล้วผมดูไม่สุด ขอถอดเสื้อเลยกัน สรุปคือ หลังไม่เป็นไรหลังตรงแต่ว่าเป็นสิวที่หลังแทน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ลืบ เอ้ย ลืบ รีบ ยืดเหยียดกันแล้วก็ค่อยไปออกกำลังกายด้วยครับ สำหรับอาทิตย์นี้ผมยัง คงที่ไว้เป็นสองเซตก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า กลัวว่าจะไม่ไหว แต่ว่างานสำหรับ อ่า งานช่วงนี้นะครับ ก็มีแคนเซิลไปบ้างนะครับ ก็เลยแบบ ได้หายใจหายคอนะครับ แต่ว่าเรื่องเงินนี่ไม่ได้หายใจเลยนะครับ <laughs> ผมต้องใช้ชีวิตไปอยู่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ โดยการที่มีเงินในบัญชีติดไม่กี่บาทนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เราก็ ยังพึ่ง ข้าวบาทของคุณแม่ได้อยู่นะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันดีกว่า โอเค เรามา เริ่มกันที่ squat jump นะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมต้องไป ผมหยิบถุงเท้าแป๊บนึง เพราะวันนี้เหมือนจะต้องใช้ถุงเท้าเยอะนะ แบบมันเป็นท่าแบบพวกขาพวกอะไร นี่ ใส่รองเท้าเป๊ะนะ ใส่รองเท้านานมาก เดี๋ยวนะ สควอตสิบสองครั้ง สองเซต จริงๆเริ่มรู้สึกว่าพอพอมันหยุดไปอย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ยเหมือนมันกำลังจะออกจะออกแล้วก็วันหนึ่งหยุดเงี้ย ไม่ค่อย work นะเออแต่ว่า เป็นห้าวันอ่ะพักสองหรือห้าวันพักหนึ่งอันนั้นจะดีกว่า แต่แบบเหมือนร่างกายช่วงนี้ผมนอนน้อยด้วยนะทุกคนก็เลยแบบ อ่าไม่ค่อยกล้าที่จะ ออกหนักออกแรงมากครับ ก็เลยเหมือนต้องพักวันหนึ่งแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็พักแล้วก็ใหม่แล้วหยุดแล้วก็พักแล้วก็ใหม่ พอไม่งั้นอ่ะมันจะฝึกเยอะไปสามวันพักหนึ่งผมว่ามันก็ ก็ไม่ได้แย่นะอืมแต่ถ้าห้าวันพักสองเนี่ย อาจจะหนักไปตอนช่วงห้าวันเนี่ยแหละไอ้สองวันมันก็พัก หายเหนื่อยหายอะไรแบบกล้ามเนื้อคงได้ฟื้นฟูแหละ จุดสังเกตอีกอีกอย่างนึงนะก่อนจะออกกำลังกายเมาส์ก่อน กินเยอะขึ้นมากเลยครับเมื่อวานผมกินข้าวแบบ ไปออฟฟิศทำงานที่หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ กินข้าวไปน่าจะประมาณสองสองจานสามจานอ่ะอืม น่าจะกินอร่อยครับ แล้วก็ติดหวานเพิ่มขึ้น นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไรครับ ก็ติดนิสัยจิบน้ำเปล่า <coughs> ค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ตอนนี้ฝุ่นมันแรงมากผมเลยรู้สึกว่าแบบอืม เดี๋ยว จะมีสปอนเซอร์นะครับ มีคนสปอนเซอร์ลู่วิ่งมาให้ผมนะครับ ผมอาจจะ คงน่าจะต้องออกบนลู่นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเอามาให้วันไหน อาจจะ จบโปรเจกต์สามสิบวันแล้วไปโปรเจกต์อื่นก็ได้นะครับ โอเคครับ ไงก็ฝากติดตามช่องผมไปด้วยแล้วกันแบบน่าจะ พัฒนาตัวเองเนี่ยแหละแบบหมายถึงคนเดียวเนี่ยไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนเป็นช่องบันทึกอะเนาะ ผมไม่รู้ว่าจะมีใครมาดูหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เพราะผมถือว่าผมได้ทำแบบ challenge ที่ตัวเองแบบ มันน่าจะทำไม่ได้อะให้ทำได้แล้วอะเออวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วด้วย โอเค ไปออกกำลังกายต่อ สองเซต นะครับ วันนี้ แค่เปิดไตรมาสมาก็ เหนื่อยแล้ว โดนโดนแบบโดนนักแข่ง วันนี้ค่อนข้างโดนตักโดนอะไรอย่างเงี้ยเยอะ อยากรู้อะ คนที่เขาออกกำลังกายเนี่ย ยิ่งออกเขายิ่งเหนื่อยน้อยลงวะ หรือมันเหนื่อยเท่าเดิมวะ โอเค เดี๋ยวไป step up กันต่อครับทุกคน step up ตอนนี้ อะไรทั่วร่างกายดังก๊อกดังแก๊กทั้งหมดเลยนะครับ เหนื่อยมาก หอบแฮกๆเลยอะ โอเค แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอชื่อนี้ก่อนจำท่าไม่ได้ สไลด์ข้างหน้า อืม
Lunges.
Lunge โอเค อ๋อ แม่ฝากซื้อของ เดี๋ยวผมรีบไปซื้อของให้แม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาของต่อ <laughs> เหลือร้านชนะทุกคน แม่ขึ้นมานอนในห้องครับ ก็เลย ออกกำลังกายไม่ได้นะฮะ ข้างบนแทน โอเค ก็โยกสถานที่นะฮะ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม โอเค เราเหลือลันช์นะครับ แล้วก็จะมีท่าเขย่งเท้า แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ อะไรวะ เบอร์ปี้ เออ ใช่ โอเค ก็ที่จะแคบลงนิดนึง แต่ไม่เป็นไร สบายมาก เดี๋ยวเราลันช์กันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง โคตรเหนื่อยนี่ยังไม่ไม่เบอร์ปี้เนี่ย เหลืออีกหนึ่งท่า เดี๋ยวจะ เหมือนกระดกเท้าครับ ยืดหน้าแบบเหมือนแบบ ยืนแล้วก็เขย่งเท้าเออใช่ยืนแล้วเขย่ง สิบห้า สิบห้าครั้ง สองเซตนะครับผม โอเค โคตรเหนื่อย จบแล้วครับ ท่าเขย่ง ถูกต้องครับ ต่อไปก็เป็นท่า อันหันษาของเรานะครับ เปอร์ปี้สิบครั้ง สองเซตนะครับ แต่เมื่อกี้นะตอนไปพักยกอะรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยเหนื่อยนะ เหมือนเราที่เราพักไปซื้อของให้แม่อะไรเงี้ยเออแม่ผมขึ้นมานอนบนห้องก็เลยแบบ เกรงใจเขาเลยรบกวนเขาก็เลยแบบไม่ ไม่ออกกำลังกายในห้องดีกว่า หมดพลังงานในการพูดนะครับ โอเค ไป เปอร์ปี้ครับทุกคน อุ้ย กล้องตก เป็นดีกว่า เขา เขาฟังเพลงแล้วทุกคน โคตรเหนื่อย เหนื่อยมาก หมดเก่าสิบแล้ว ครับ แล้ววันนี้ เดย์เจ็ดของผม ประมาณนี้ครับ เจอกันเดย์ต่อไปพรุ่งนี้ โอเคพรุ่งนี้อาจจะมาช้าหน่อย แล้วผมต้อง <laughs> นำเสนอทีสิทธ์นะครับผม โอเค ต้องกดไลค์และกดแชร์แล้วแหละ กดซับก็ได้นะถ้าไม่แชร์ โอเคขอบคุณครับ